สวัสดีครับ วันนี้ครับร้าน hitech car accessories นะครับ พุทธมณฑลสาย2นะครับ จะทำการติดตั้งนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้าครับ TC-DRIVE นะครับ หน้าตากล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับผม วันนี้จะมาติดตั้งกับรถ ฟอร์จูนเนอร์ ครับ ตำแหน่งการติดตั้งนะครับ ตัวติดตั้งนะครับจะเป็น Y socket นะครับ เราทำการติดตั้งนะครับ โดยอยู่ที่ตำแหน่งนะครับ เป็น Y socket นะครับ เดี๋ยวนะฮะตำแหน่งนะครับ อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เป็นชุดสำเร็จรูปนะครับ ตรงตามรุ่นนะครับ ต่อเข้ากับตัว คันเร่งไฟฟ้าเดิมนะครับ แล้วทำการเดินสายนะครับ ทีนี้พอเราติดตั้งแล้วนะครับ เราก็จะ กล่องก็จะโผล่มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นการที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะมีไฟเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูการเซตวิธีการทำงานกันครับผม ครับขั้นตอนต่อมานะครับ ก็มาดูวิธีการเซตการตั้งค่านะครับ ของกล่องคันเร่งไฟฟ้า TC-DRIVE นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เปิดที่สวิตช์ on ก่อนเลยครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นนะครับ พอสวิตช์ on แล้วนะครับ หน้าจอก็จะโชว์เป็น SP8 นะครับผม
ครับแล้วเราก็กด 2 ปุ่มพร้อมกันนะครับ ซ้ายขวาจะนับถอยหลัง 3 2 1 0 แล้วปล่อยมือนะครับ ในจังหวะเดียวกันนะครับ ตรงคันเร่งปลายเท้าของเรานะครับ เราเอาพรมออกให้หมดนะครับผม เราไม่ต้องกดคันเร่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ กดไปปุ่มซ้ายนะครับ จนขึ้นคำว่าเซต เครื่องจะทำการตั้งค่าครับ แล้วคราวนี้พอขึ้นคำว่า H หรือว่า High นะครับ 0.8 ให้เรากดคันเร่งนะครับ ไปให้มิดเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มซ้ายอีกหนึ่งทีนะครับ จะขึ้นคำว่าเซต เท่าตอนนี้ครับ เราก็จะใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปุ่ม Eco Mode นะครับ ก็จะมี Eco 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ มีแค่ 7 โหมด นะครับผมไม่ได้มี 8 โหมด ส่วน speed นะครับ มีตั้งแต่1ถึง9เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับ เริ่มการทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะค้างนะครับ รอบเครื่องยนต์เนี่ยครับ อยู่ที่ 2,000 รอบ นะครับ โอเค เท้าผมจะค้างไว้แล้วนะครับ อยู่ที่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค อยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ 1,800 รอบนะครับ ผมจะเริ่มกดแล้วนะครับ speed 1 speed 2 speed 3 speed 4 speed 5 speed 6 speed 7 speed 8 speed 9นะครับ เร่งของการทำงานของรถยนต์เนี่ยครับ ของรถของเราเนี่ยจะช่วยย่น scope ระยะชักนะครับ ได้ดีมากๆเลย ครับผม
Eco
Eco นะครับ ผมจะปรับเซตอยู่ที่0อันนี้คือ standard นะครับ ผมก็จะค้างอยู่ที่ 2,000 รอบแล้วกันนะครับ Eco 1 Eco 2 Eco 3 Eco 4ตอนนี้เท้าผมอยู่กับที่เลยนะครับ Eco 5 Eco 6 Eco 7นะครับโอเคหมดแล้วครับมีทั้งหมด7โหมดนะครับ Eco
นะครับ การปรับตั้งนะครับ ก็ใช้เวลาไม่มากเลยนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ และการติดตั้งเนี่ย ก็ง่ายดายมากเลยนะครับ ถ้าสนใจติดตั้งนะครับ ก็พบกันนะครับที่ร้านไฮเทคคาร์พุทธมณฑลสาย2ครับยินดีต้อนรับครับ